ลองฟังคำเหล่านี้ดูนะ ลาบ กรอบ ทราบ ตอบ ลบ ขอบ คำเหล่านี้ฟังคล้ายๆกันไหม ใช่แล้ว ทุกคำมีเสียงสะกดลงท้ายที่ฟังเหมือนเสียงบอใบไม้เบาๆใช่ไหมล่ะ แต่รู้หรือเปล่าว่า บางคำที่ฟังลงท้ายด้วยเสียงแบบเดียวกันนั้น จริงๆ แล้วไม่ได้สะกดด้วยพยัญชนะบอเสมอไป บางคำสะกดด้วยปอบ้างพอบ้างก็ยังมีทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนสะกดด้วยตัวอะไร นี่แหละคือเรื่องของมาตราตัวสะกด ในภาษาไทยคำพยางค์ปิด หรือคำที่มีเสียงสะกดตอนท้าย มักจะมีพยัญชนะที่ใช้สะกดเฉพาะกลุ่ม เราเรียกกลุ่มนั้นว่าแม่ มาตราตัวสะกด หรือที่เรียกง่าย ๆ ว่าแม่ต่างๆ เหล่านี้ จะช่วยให้เราเขียนคำได้ถูกต้อง เช่น แม่กล ใช้นอ สะกด แม่กง ใช้งอ สะกด และคำที่เรากำลังจะเรียนรู้กันวันนี้ก็คือคำใน แม่กบ แม่กบคือกลุ่มคำที่มีเสียงสะกดคล้ายเสียง บอหรือปอตอนพูด แต่เวลาเขียนเราต้องเลือกพยัญชนะให้ถูก เพราะบางคำเขียนด้วยปอปลาบางคำเขียนด้วยบอใบไม้ น้องๆ เคยเขียนคำว่ากรอบเป็นบอใบไม้สองตัวไหม หรือคำว่าลาบบอใบไม้ เขียนผิดเป็นปอปลา ถ้าเคยแล้วก็ แสดงว่ายังไม่เข้าใจเรื่องแม่กบชัดเจน วันนี้เราจะมาดูให้ชัดไปเลยว่าคำแบบไหนบ้างที่อยู่ในแม่กบ และเราจะมีเคล็ดลับยังไงให้เขียนคำเหล่านี้ได้ถูกต้องทุกครั้ง พร้อมหรือยังที่จะไปรู้จักแม่กบให้ลึกซึ้งแบบไม่งงอีกต่อไป สวัสดีค่ะน้องๆ พวกเราคือ นักสืบตัวสะกด วันนี้พวกเรามีภารกิจ นั่นก็คือ การตามล่าหาแก๊งตัวสะกดแม่กบที่แสนจะลึกลับ น้องๆ รู้ไหมว่า แก๊งนี้มีสมาชิก 5 ตัว แต่พวกมันชอบแอบทำเสียงเหมือนกัน จนเราต้องสืบให้ดี นักสืบอย่างพวกเราต้องรู้ว่าใครเป็นหัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งแม่กบก็คือบอใบไม้ค่ะ เสียงบอใบไม้คือเสียงหลักของแก๊งนี้เลย ส่วนพรรคพวกอีกสี่ตัวก็คือ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภาค่ะ แม้ว่าหน้าตาจะไม่เหมือนกัน แต่พวกมันก็ออกเสียงเหมือนกันว่า บอใบไม้ เอาล่ะ ถึงเวลาปฏิบัติภารกิจแล้ว เรามาลองตามล่าหาแก๊งแม่กบกันดีกว่า คำแรก จอบ คำว่าจอบ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบ ต่อไป บาป คำว่าบาป มีปอปลาอยู่ข้างหลัง แม้ว่าจะเป็นปอปลา แต่ก็ออกเสียงเหมือนกัน เพราะฉะนั้น บาปอยู่ในมาตราแม่กบ เอาล่ะ คำนี้ทายยากหน่อยนะ ภาพ คำว่าภาพ สะกดยังไงนะ มีพอพานอยู่ข้างหลัง พอพานก็อยู่ในแก๊งแม่กบเหมือนกัน เพราะออกเสียงบอใบไม้เหมือนกัน คำต่อไป โทรศัพท์ คำนี้ยาวหน่อย ตัวสะกดอยู่ข้างหลังสุด นั่นก็คือพอพานนั่นเอง อยู่ในมาตราแม่กบเหมือนกัน คำสุดท้าย ลาบ คำนี้มีตัวพอสำเภาเป็นตัวสะกด ใช่แล้ว พอสำเภาก็เป็นสมาชิกของแม่กบด้วยนะ ภารกิจสำเร็จแล้ว เราได้ตามหาตัวสะกดแม่กบจนเจอครบทั้ง 5 ตัวจำไว้นะคะ ไม่ว่าตัวสะกดจะเป็นตัวอะไร ถ้าออกเสียงบอใบไม้เมื่อไหร่ แสดงว่าคำนั้นอยู่ในมาตราแม่ กบ